ยายก่อน โอ้ผมพยายามปัดขึ้นไม่ให้มันชนต้นไม้อะ
อ๋อ
ถ้าผมไปชนต้นไม้น่าจะเจ็บหนัก
อ๋อแล้วพี่จะไปไหนครับเนี่ย
ผมเลี่ยงตรงนั้นมาอีก
พี่จะไปไหนเนี่ย
ไปพะเยาอะผม
อ๋อ
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะฝนตก
ฝนนะคะฝนเพราะว่าฝนตกตลอดทางเลย
ปัดไปเลย ผมเอะใจแล้วผมว่าจะแวะปั๊มตรงนู้นให้มันเช้าก่อนค่อยมา
เอาพี่เอาไฟฉายเข้าไป
โชคดีคนไม่เป็นอะไรเลย
เออ
เห็นควันปุ๊บแล้วเอาแล้วผมขี่ตามตูดมาไง
พอยืมไฟหน่อยพี่
แต่ไม่มันออกเป็นไฟแดงมาไง
ยายไป
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเนาะ
ยายไม่เป็นไร
มีไม่มีคนเจ็บ
ไม่มีครับ
เออแล้วมีอะไรเสียหายไหมของหลวงอะไรมีเสียหายไหม
มีแต่รถโอ้เสียหายหลายอย่าง ดูได้เลยพี่
ใช่ไหม
อันนี้พ่อปู่ตาทิพย์อันนี้หลวงปู่พัน
ยายน่ามากับพี่ใช่ไหม
มามามา
หมา
ไม่ได้ขับเร็วเลย เพราะขึ้นเขาผมก็ขับสี่สิบมาตลอด
ไม่มีความรู้สึก
ใช่ใช่ผมจะหงิดแล้วผมอยู่ดีๆมันก็ต้องหงิดทั้งทั้งที่ผมขับรถเร็ว แต่วันนี้ผมขับรถช้ามาก ไม่เกินร้อยสักที
บอสบอส
บอส
บอส
มีหมามาด้วยเหรอ
เออ
บอส
บอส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  บอส
เจอไหม
ก็ให้แม่มาเอา
แม่ไม่เรียกอ่ะ
โอ้หนา อยู่ดีๆมันขับอยู่ดีๆ ผมเพิ่งเช็ครถมาวันนี้
มาชื่อยัง
บอสไปหาพ่อวะ
ยาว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 เออโอเค
ครับผม อันนี้ผม
เอาไว้ในรถตลอดไม่เคยใส่
ไว้ เฉยๆครับ
คุ้มครองแล้วเนี่ยเนาะ
แต่ไว้นั่นแหละแขนท่านไว้นั่นแหละ
บอสตกใจล่ะ
เจ็บขาน่าจะเจ็บขา ตะกี้กระเพกกระเพก
อยู่นี่ก่อนลูกอยู่นี่ก่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง อยู่นี่แหละเดี๋ยว
กลัวกลัวกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งลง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 
หายละหายละหาย
นั่งลงนั่งลง
หายกลัวแล้วก็หายกลัวแล้ว
นั่งลง
หายละหายละ
นั่งลง ไม่เป็นไรเอ้าหลุดอ๋อโอ้
เ
เมา
เอาเข็มขัดคล้องให้ลูก
ใช่ค่ะเพราะปกติเขาจะไม่ให้หนูคาดเลย
พอคล้องเสร็จปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุพอดีก็เลยไม่
ของออกจากไฟแดงมาแป๊บเดียว
อ๋อ
ยังอยู่เกียร์สามอยู่เลย